เล่าเรื่องผีก่อนนอน
เรื่องประสบการณ์หลอนกับเจ้าที่บ้านเก่า สวัสดีครับ ผมชื่อเอก อายุ สามสิบห้า ปี เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด แต่ชีวิตพลิกผันเมื่อปีที่แล้ว ผมต้องย้ายกลับไปอยู่บ้านเกิดที่จังหวัดอยุธยา หลังจากที่ปู่ของผมเสียชีวิตกระทันหัน บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้เก่าแก่ สร้างมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย อายุเกือบร้อยปีได้มั้งครับ สองชั้น ยกพื้นสูง มีศาลพระภูมิหน้าบ้านที่ดูทรุดโทรม ผมไม่ใช่คนเชื่อเรื่องผีสางอะไรนัก แต่หลังจากย้ายมาอยู่ที่นี่ ผมเริ่มสงสัยว่า บางทีสิ่งที่เราไม่เห็น มันอาจจะอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด ย้อนกลับไปตอนที่ผมตัดสินใจย้ายมา ทุกอย่างดูปกติครับ ผมทำงานเป็นฟรีแลนซ์เขียนโปรแกรม ดังนั้นอยู่ไหนก็ได้ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ต บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ริมคลองเล็กๆในหมู่บ้านเงียบสงบ ต้นไม้ใหญ่รอบบ้านทำให้ตอนกลางวันยังรู้สึกเย็นเยือก ยิ่งตอนกลางคืนยิ่งเงียบจนได้ยินเสียงแมลงร้องชัดเจน ผมมาอยู่คนเดียว เพราะแม่ผมเสียไปนานแล้ว และไม่มีพี่น้อง วันแรกๆ ผมยุ่งกับทำความสะอาดบ้าน จัดข้าวของที่ปู่ทิ้งไว้ มีรูปถ่ายเก่าๆ เอกสารโบราณ และของใช้ในครัวที่ดูเหมือนไม่ได้แตะมานาน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตคือ หน้าบ้านมีศาลเจ้าที่เล็กๆ ทำจากไม้ ด้านในมีรูปปั้นพระภูมิสีซีดจาง และจานเซรามิกเก่าๆวางทิ้งไว้ ดูเหมือนได้ไม่ได้เซ่นไหว้มานานหลายปี ผมคิดในใจว่าปู่คงลืม หรืออาจจะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เหมือนผม คืนแรกที่ผมนอน ทุกอย่างยังปกติ ผมเปิดพัดลมนอนเล่นโทรศัพท์จนดึกแล้วก็หลับไป แต่ตื่นกลางดึกเพราะฝันร้าย ฝันว่ามีคนยืนมองผมจากมุมห้อง มองไม่เห็นหน้า แต่รู้สึกว่ามันกำลังยิ้ม ผมตื่นขึ้นมาด้วยเหงื่อท่วมตัว ห้องมืดสนิท ยกเว้นแสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่างไม้เก่า ผมพยายามข่มตานอนต่อ แต่รู้สึกเหมือนมีกลิ่นอะไรลอยมา กลิ่นคล้ายเนื้อสัตว์ย่าง ผสมกับกลิ่นธูปเก่าๆ มันไม่ใช่กลิ่นจากครัว เพราะผมไม่ได้ทำอาหารอะไรเลย ผมลุกขึ้นไปเปิดหน้าต่าง หวังว่าลมจะพัดกลิ่นออกไป แต่พอเปิดเท่านั้นแหละ เสียงลมพัดใบไม้ดังสู้สู้ผสมกับเสียงอะไรคล้ายคนกระซิบ ผมคิดว่าคงหูฝาด เลยปิดหน้าต่างแล้วกลับไปนอน ใจคิดว่าคงเพราะบ้านเก่า ลมรั่วอะไรทำนองนั้น เช้าวันต่อมา ผมลุกขึ้นมาทำกาแฟ ดื่มไปพลางมองไปรอบบ้าน บ้านหลังนี้มีห้องเยอะ ห้องนั่งเล่นชั้นล่าง มีรูปปู่ย่าวางไว้บนหิ้งพระ ผมจุดธูปไหว้ตามมารยาทแต่ไม่ได้คิดอะไรมาก ตอนบ่ายผมออกไปซื้อของในตลาดหมู่บ้านใกล้ๆ ชาวบ้านที่นั่นดูเป็นมิตร แต่มีป้าคนหนึ่งที่ขายผัก ถามผมว่า มาอยู่บ้านคุณปู่เหรอจ๊ะ บ้านนั้นน่ะ อย่าลืมเซ่นเจ้าที่นะ ไม่งั้นมันจะมาขอเอง ผมยิ้มแล้วพยักหน้า แต่ในใจคิดว่าป้าแกคงงมงาย ผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอก แต่คำพูดนั้นมันติดอยู่ในหัวผมตลอดทางกลับบ้าน คืนที่สอง ผมเริ่มรู้สึกแปลกๆมากขึ้น หลังจากกินข้าวเย็นเสร็จ ผมขึ้นไปนอนชั้นบน ห้องนอนของปู่เก่า ผนังไม้สีน้ำตาลเข้ม มีตู้เสื้อผ้าใหญ่ตั้งขวางมุมห้อง ผมเปิดโทรทัศน์ดูข่าว แต่สัญญาณไม่ค่อยดี เลยปิดแล้วเล่นเพลงจากโทรศัพท์แทน ดึกๆผมหลับไป แต่ตื่นอีกครั้งตอนตีสองกว่าๆ คราวนี้ไม่ใช่ฝัน แต่เป็นเสียงจริงๆ เสียงคล้ายคนเดินขึ้นบันไดไม้เก่า ดังเอียดเอียดฟ้าช้าทีละขั้น ผมลุกขึ้นนั่ง นึกว่ามีขโมย แต่บ้านปิดล็อกหมด ผมค่อยๆลุกไปเปิดประตูห้อง เงี่ยหูฟัง เสียงหยุด แต่กลิ่นนั้นกลับมาอีก กลิ่นเนื้อสดๆผสมเลือด คล้ายตลาดสดตอนเช้า ผมขนลุกซู่ รีบปิดประตูแล้วล็อก ใจเต้นแรง คิดว่าคงเป็นแมวหรือหนู แต่ลึกๆแล้วผมรู้ว่ามันไม่ใช่ วันถัดมาผมเริ่มไม่สบายใจ ระหว่างทำงาน ผมค้นหาในเน็ตเรื่องเจ้าที่บ้าน เจอหลายกระทู้ในพันทิปและ เฟซบุ๊ก เล่าเรื่องคล้ายๆกัน ว่าถ้าบ้านเก่าแล้วไม่ได้เซ่นไหว้ เจ้าที่จะมาเตือน เริ่มจากเสียง กลิ่น แล้วค่อยหนักขึ้น บางคนบอกว่าต้องเซ่นด้วยเนื้อสด หมู ไก่ ผลไม้ และธูปเทียน ผมหัวเราะตัวเองที่กำลังเชื่อ แต่ก็แวะไปซื้อของเซ่นมาบ้าง หมูสามชั้น ไก่ย่าง ผลไม้ และธูป กลับมาบ้าน ผมจุดธูปไหว้ที่ศาลหน้าบ้าน พูดขอขมาลาโทษอะไรทำนองนั้น แต่รู้สึกเขินๆเพราะไม่เคยทำ คืนนั้นผมคิดว่าคงสงบ แต่ผิดคาด กลางดึกผมตื่นเพราะความรู้สึกหนาอย่าเยือก เหมือนมีลมเย็นพัดผ่านตัว แต่หน้าต่างปิดหมด ผมลืมตาขึ้น มองรอบห้อง มืดมาก แต่ที่มุมห้อง ใกล้ตู้เสื้อผ้า ผมเห็นเงาดำๆคล้ายคนยืนนิ่ง มองไม่เห็นหน้า แต่รู้สึกว่ามันกำลังจ้องผม ผมกระพริบตาแรงๆ คิดว่าตาฝาด แต่เงานั้นยังอยู่ แล้วมันค่อยๆขยับช้าๆ เหมือนกำลังเดินเข้ามาใกล้เตียง ผมตัวแข็งรีบเปิดไฟหัวเตียง เงาหายไป แต่กลิ่นเลือดสดเข้มข้นขึ้นมาก ผมวิ่งลงบันไดไปชั้นล่าง นั่งกอดเข่าจนเช้า ไม่กล้านอนต่อ เช้าวันนั้นผมไปดูที่ศาล เครื่องเซ่นที่วางไว้หายไปหมด เหลือแต่จานเปล่า ราวกับมีคนเกลี้ยง แต่ไม่มีรอยเท้าหรือร่องรอยอะไร ผมเริ่มกลัวจริงจัง เลยโทรหาลุงข้างบ้านที่รู้เรื่องพวกนี้ ลุงบอกว่าเจ้าที่บ้านนี้ชอบเนื้อสดมาก เพราะสมัยก่อนเคยเซ่นด้วยสัตว์เป็นๆ แต่เดี๋ยวนี้เซ่นธรรมดาไม่พอ ต้องเซ่นใหญ่ ผมเลยทำตาม ลุงช่วยจุดธูปใหญ่ จัดเครื่องเซ่นเต็มที่ มีหัวหมู ไก่ทั้งตัว ผลไม้และเหล้า วางไว้ที่ศาลตอนพระอาทิตย์ตก ลุงสวดมนต์ยาวๆ ขอขมาลาโทษแทนผม ระหว่างนั้นผมรู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องจากในบ้าน แต่ไม่กล้ามอง คืนนั้นผมแทบไม่หลับ รอฟังเสียง แต่เงียบสนิท ไม่มีกลิ่น ไม่มีเสียงเดิน ผมโล่งใจ แต่เช้ามาดูที่ศาลเครื่องเซ่นหายเกลี้ยงอีก เหลือแต่กลิ่นคาวเลือดจางๆ หลังจากนั้นเหตุการณ์หยุดลง ผมเซ่นไหว้ทุกเดือนพระจันทร์เต็มดวงตามที่ลุงบอก และบ้านกลับมาสงบ แต่บางคืนผมยังรู้สึกเหมือนมีคนยืนมองจากมุมห้อง โดยเฉพาะตอนที่ลืมเซ่น กลิ่นเนื้อสดจะลอยมาเตือนเบาๆ ประสบการณ์นี้ทำให้ผมเปลี่ยนความคิด ไม่ใช่ทุกอย่างที่วิทยาศาสตร์อธิบายได้ ถ้าคุณอยู่บ้านเก่า ลองเซ่นเจ้าที่ดูนะครับ ไม่งั้นมันอาจจะมาขอเอง เหมือนที่ผมเจอ